ครับสวัสดีครับผมจ่าประดูผิว Channel นะครับ ครับวันนี้นะครับมานะครับ ชมนะครับตลาดนัด วัวควายบ้านชาตินะครับอำเภอพลนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตลาดนัดวัวควายบ้านชาตินะครับ นะครับ นี่มีทั้งนะครับทั้งควายนะครับ ทั้งงัวนะครับทั้งสองนะครับ อยู่ร่วมกันนะครับเนาะ อาทิตย์ที่ ครับสวัสดีครับจ่าประดูผิว Channel นะครับ ครับเป็นบรรยากาศนะครับ ทางเข้านะครับ ตลาดนัดบ้านชาตินะครับอำเภอ เมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ครับ เป็นเป็นทางเขานะครับ ทางเขาตลาดนัดนะครับเนาะรถรถกำลัง รถกำลังมาเยอะนะครับ บรรยากาศทางเข้านะครับ ตลาดนัดนะครับ บ้านชาตินะครับอำเภอพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ อากาศตอนเช้าๆนะครับ รถกำลังหลายนะครับเนาะ ครับพามาเบิ่งนะครับ ตอนเช้านี่ครับเป็นเป็นอันนี้เป็น ฝั่งของควายนะครับ ควายควายงามนะครับ เยอะมากนะครับ นี่เป็นส่วนมากจะเป็นนะครับ ทางเวียดนามนะครับผมมาซื้อนะครับ ส่วนมากเป็นเวียดนามนะครับ หลายนะครับฝั่งทางนี้ครับ ครับเป็นฝั่งนะครับ ไว้นะครับเนาะ อันนี้เป็นฝั่งควาย บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ
ที่ก็ต่ออยู่ว่า ฮะ เอาห้าหมื่นสามนี่เนาะ ไม่รู้หรอกกันว่าอย่าเบรกกันไม่ใส่เกียร์ไป ใส่เกียร์ไปบอกกันใส่เกียร์ไปบอกเกียร์เอาสองพันห้า ขาดทุนเลย
ครับมาเบิ่งนะครับสำหรับควายนะครับ ควายลงรถครับ
เต็มเต็ม เออไม่ต้องรอดเลย ไม่ยัง นี่เขาที่เจ
มาชมนะครับ นี่เป็นทางนะครับทางเวียดนามนะครับเนาะ ฝั่งเวียดนามจะมาเยอะนะครับ อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ตลาดนัดบ้านชาตินะครับอำเภอเมืองพลนะครับอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ขายไปเลย ผมไม่ใช่ว่าอย่างนะเออผมขอห้าร้อยเออครับผมขอพี่ซื้อๆ ไม่ได้ เออขอเฮ้ยพี่จะไม่ไหวก็ว่า ตังร้อยเดียวให้ผมไปซื้อ เจมส์เจมส์หาไม่ไอ้เออผมซื้อเท่าไหร่ ห้าร้อยขอขอจริง พี่ขอผมเลย
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป เยอะมากนะครับเนาะคนหลายครับตอนเช้า